ไหมล่ะ งั้นน้ำผึ้งขนมปังอ่ะ
เอาหมด ขนมปังไม่ ต้องก็ได้
The Many Adventures of Winnie the Pooh
ช่วย เทมานิดหน่อยก็พอนะ
เอาเอาเอาไปเลย
มินตี้ฝันเห็นเฮโลเคนโก้ไมเคิลเหงื่อตกถึงคอหรือไหล่ใบหน้าของเฮโลเคนโก้ไมเคิลน่าเศร้า
มีอะไรงั้นเหรอ
ทำแบบนี้เหงื่อแตกเหงื่อแตกเหงื่อตกถึงคอหรือไหล่
เออฉันอยากให้ช่วยเทมากกว่านั้นหน่อย
ประหยัดเวลานะถ้านายยอมออกไปข้างนอกเลย
ฉันเข้าใจว่าเขาพูดจะหมุนหลายแล้วว่าทำเบียบ
ขอบใจแรบบิท
ผู อยู่นี่
ภูก็เลยกิน
เดี๋ยวพี่มินตี้ถ่าย
แล้วก็กิน
ถ่ายอยู่ไง
แล้วก็กิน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 
สีส้ม มีผู้เป็นเด็กผู้ชายไม่น่ารักเลย
<laughs> แล้วในที่สุดเขาก็พูดกับกระต่าย ด้วยเสียงที่ค่อนข้างเหนียวเหนอะ
ทำเหมือนกับรถดีวาวส้มเบียบ
ฉันต้องไปแล้วล่ะ
หมีภูเป็นพี่เวฟ
ลาก่อนแรบบิท
มารวดเร็วว่องไว
อย่าได้ไว้ใจ
หมีภูเป็นตุ๊กตา หมีภูตอนเด็กหมีภูตอนโตเป็นพี่เวฟ
ในนั้นฝนตกด้วยเหรอ
ในนั้นฝนตกด้วย
ที่นี่ก็ตกเหมือนกัน
ในความเป็นจริงคือฝนกำลังตกทั่วป่า
หมีภูปลิวหมีภูทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย เป็นเวฟ ทำเหมือนกรอบฟรุตตี้บาวาซ่อมเปียบ หมีภูบินหมีภูปลิวลื่นตกลงมาทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยหมีภูเหมือนรักภูซาลี
รวดเร็วว่องไว
ทักเห หมีภูเล็กลง
ในนั้นฝนตกด้วยเหรอ ที่นี่ก็ตกเหมือนกัน
ในความเป็นจริงคือฝนกำลังตกทั่วป่าร้อยเอเคอร์ มีพายุฝนฟ้าคะนองในหน้าเจ็ดสิบเอ็ด
หมีภูหักเห
จนกระทั่งในที่สุด
หมีภูบินไม่น่ารักเป็นเวฟ
ไป และเริ่มต้นฝัน
หมีภูฝันเห็น
ดูพอยัง
หนูดูไม่พอ
เอามึงไปถ่ายทอดสดดิ
หมีภูฝัน หมีภูลื่นตกลงมา
ไกล รวดเร็วว่องไว
อย่าได้ไว้ใจ
ระวัง ระวัง มีอะไรจงฟังให้ดีเจ้าสัตว์มีงวงหรือวูโซฉันสับสนและวุ่นวายเจ้าสัตว์มีงวงหรือวูโซอันตราย ร้าย ร้ายทั้งหนึ่งบางทีก็มีสองแต่บางครั้งก็ยังเจอที่แบ่งตัวเองเป็น
ขอ
The Many Adventures
ขอทางหน่อยครับคุณ
ขอทางหน่อยครับคุณผึ้ง ฉันคงจะตกแน่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นพี่กะเลตัวฟาลอง
ฉันค่อนข้างชอบฟ้าร้องนะ
พี่กะเล
มันทำให้ฉันนึกถึงกลองบนท้องฟ้า
อยู่นี่ อันหมูนี่มด
นายคงไม่กลัวกลองใช่ไหมพิกเลต
ไม่ไม่กลัวหรอกภู
ไม่กลัวหรอภู
อู้หู
เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายไม่น่า
ดำ ดาดำดำ ดำดาดำดำดำ ดาดำดำ ดำดาดำ เมื่อไรฟ้าร้องดังก็ยังคิดวนเรายังไม่เปียกฝนอาจเป็นเพราะพัดผ่านดำ
รักเด็กผู้ชายผีหลอกเขาบอกว่านี่ว่าต้องเพียบเด็กผู้หญิงนะคะ เขาบอกว่านี่ตอนเพียบจัดการเด็กผู้หญิงกินจัดการเด็กผู้ชายกินตามดี
ดีดำดำ ดี ดำดำ
จุดพลุ เมื่อไรจุดพลุดังก็ยังคิดพลุเราจะอ่านไม่ถูกพลุอ่านเป็นรัง
ไรฟ้าร้องดังก็ยังคิดวน
เมื่อไหร่จุดพลุ เสียงดังต่อบรรยาย มิวมิวไม่เก่งยอมทำแค่นั้นรีบมันมาเป็นคนนะ ไม่เก่ง
ไม่นะฉันอยากจะดูอยู่ตรงนี้ล่ะ
มืดแล้วก็เล่นปั้น
เดี๋ยวนะเรียนเรียนว่าวันเธอเรียนวิชาแท็บเล็ตเปิดเพลงเด็กฉลาดเรียนรู้ดื่มนมเพิ่มพลัง มินดี้จะเอาเล่นซ้ำบ่อยที่สุดมินดี้สุดสุดนี่อันนี้อันนี้เก่งมากเลย อันนี้เลยเราจะแล้ว
มันก็คงกลัวไม่ได้หรอกนะถ้ากำลังหัวเราะอยู่นะใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นมีพ่อไม่ได้เราตัวแม่
โอ้ นายลืม
ตัวแข็งฟ้าแลบดูจะเป็นเกมที่สนุกดีนะ บางทีฟ้าแลบอาจจะไม่เลวร้าย
พี่กะเลไม่น่ารัก
โธ่พิกเลตนายยังกลัวฟ้าแลบอยู่เหรอเนี่ย
ดาบี้พูดฟ้าแลบ มีผู้พูด
หรือกลัวฟ้าร้อง
ฟ้าร้อง
ทั้งคู่มันมามาใกล้ๆกัน
ทั้งคู่น้ำมันมาใกล้ๆกัน ซินเดอเรลล่า อันนุยซินเดอร์
เอาล่ะ ซินเดอเรลล่า
อันนุยซินเดอร์
ฉันจะล้มล้างมนตราหล่อนแล้วก็จะเอาทุกอย่างที่เป็นของพวกเราคืนข้าแต่มหาพลังทั้งมวลแห่งสากลโลก
ใจ ซินเดอเรลล่า อย่างตอนเย็น
นี่นี่เออเออเป็นอะไรหรือเปล่ายาย
นี่นี่
นี่นี่เออเออเป็นอะไร อ้า
คืนมาซะดีๆ
ไม่ฉันใช้อยากไปเลยยายผีบ้านเรือนรีบมาดิ
พี่สาวใจร้ายกัน นางฟ้าแม่หัวยังกระดาวิเศษนางฟ้าแม่หัวบนบ้านมันไม่ได้ เอ้ยสองนิ้วมัน
เออ
พี่น้อย
นี่นี่เออเออเป็นอะไรหรือเปล่ายาย เอ คือหนูหนูหนูขอโทษคือคือหนูไม่ได้ตั้งใจอะ
นี่เองเบื้องหลังซินเดอเรลล่าดาบนั้นคืนสนองแน่ ลูกรู้ไหมนี่มันหมายถึงอะไร
ค่ะหมายถึงไม่ต้องซักผ้าแล้ว
เฮ้ย มันหมายถึง อำนาจ ทรัพย์สมบัติ การล้างแค้น
อ๋อ ถ้างั้นลูกขอร่ำรวยแบบผิดปกติ ลูกขอเจ้าชายส่วนตัวนะคะนะคะก่อนนะไม่ต้องให้ลูกก่อนนะแม่
คุณลูกคุณลูกคะวาระเร่งด่วนก่อน เอาล่ะซิน
ยายผีบ้านผีเรือน
พี่มาพี่มา น้ำฟ้าแม่หนูหัวคุณปั้นเป็นไหมเส้น
อ๋อ นี่นี่เออเป็นอะไรหรือเปล่ายาย เอ้ยคือ
ขอดูเอ็มคอร์ด เอช ดี เอ็มคอร์ด เอช ดี ฮือเอิร์ธ หนูดูเอ็มคอร์ดดูได้จ้า
แต่ฟ้าร้องและฟ้าแลบเข้ามาในบ้านไม่ได้พิกเลต
ปันปันสิว่าซีพีเจเบบี้บอริฟนอนหลับไม่น่ารักเหมือนเว้ยกับเหมือนเซงกับอัตราเบียบ มินตี้เหมือนปูจ๋ากะลาแกะของขวัญ
แล้วเราจะทำยังไง
มันดูเหมือนเราต้องทริกเกอร์ให้ออกด้วยสไตล์ของนักสืบ
อยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้อินเดอะพิงชูส ปูจ๋าดี อยากเป็นนางร้องเป็นแนนวาทิยาผู้มีที่ได้สอง
แบบว่า เข้าถึงช่วงอะไรใช้ความคิดอะ
ความคิดเยี่ยมทิกเกอร์เรามาคิด
คิด คิด คิด
เราพวกเรามาคิดดีกว่า
แฮปปี้วอชก่อนดูเราตอนเราช่วยก่อนอีก
เราต้องซื้อให้ครบไม่ให้เหลือเลยสักนิดแล้วก็คิด คิด คิด ทีนี้
ทีนี้
เราจะทำยังไงให้ช่วยพิกเลตไม่กลัวเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบได้ล่ะ
เราจะทำยังไงให้ช่วยพิกเลตไม่กลัวเสียฟ้ารอนได้ไหม
ฉันรู้สึกว่า คนกลัวต้องรู้เสียก่อนว่า
สกลา
ทำยังไงถึงจะไม่กลัว
อ่าพิกเลตที่นี่ไปแล้วครึ่งทาง
และเขากำลังนับให้เราเป็นผู้ช่วยเหลือ
นี่ได้คุยกันคุณจับ
นับเหรอ ใช่แล้วพู
ฉันก็ว่าอย่างนั้น หมายถึงอะไรเหรอ
พี่ก็เลยเป็นเด็กผู้ชายไม่น่ารัก
พิกเลตฉันบอกความลับเธอได้ไหม
เธอฉันต้องไปฟังไหม
มันบอกสิว่าสิบอกอะไรนะ
ฉันก็เคยกลัวฟ้าร้องฟ้าแลบเหมือนกัน
โฟกัสกับข้าวหอมเบี้ยกับเวฟเบีย
เธอเธอเคยเหรอแต่แต่เธอเป็นคนกล้าหาญที่สุดที่ฉันรู้จักนะ
ขอบใจพิกเลตเมื่อก่อนฉันไม่ได้กล้าหาญกระทั่งฉันฝึกการนับ
ป๊บ น้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพ้ไม่หนูไม่อยากกินผัก
และการนับจะช่วยได้ยังไงอ่ะ
ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักป๊บ
การนับทำให้เรารู้ว่าฟ้าร้องและฟ้าแลบอยู่ห่างจากเราแค่ไหน
น้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก
มันจะไม่น่ากลัวเมื่อเรารู้ว่ามันกำลังห่างไปจะทำให้ดู
ป๊บ
เราเริ่มนับเมื่อเห็นฟ้าแลบ
ทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะ ไลล่า
รู้ว่าไม่ต้องกลัวมันก็ใช่อยู่หรอกนะแต่จะไม่ให้กลัวมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะ
แพรวาไม่กินผัก แต่แพรวาไม่สนใจฟังกลับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดังคือแพรวา
ฉันค่อนข้างชอบฟ้าร้องนะ มันทำให้ฉันนึกถึงกลองบนท้องฟ้า
แพรไม่กินผัก แพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอด
นายคงไม่กลัวกลองใช่ไหมพิกเลต
ไม่ไม่กลัวหรอกภู
ไลล่า ไลล่าเวฟ
ดำดาดำดำ
เดอะสลัด
ดาดำดำดำ
สลัด
ดาดำดำ
พิงน้ำมัน
ดำดาดำเมื่อไรฟ้าร้องดังก็ยังคิดวนเราทำไมเปียกฝน
เมื่อไหรจุดพลุตังก็ยังคิดพลุ เราจะอ่านพลุหาเป็นความงาน
อาจเป็นเพราะพัดผ่านดำ
ดอกไม้ไฟ
ดีดำดำดำดีดำดำ
ดาบี
เมื่อไรฟ้าร้อ้งดัง
ลิกาโบ
คิดวนเราทำไมเปียกฝนอาจเป็นเพราะพัดผ่าน
ที่ดำดำดำที่ดำดำ ชิกะอุปะกะอุปะกะอูไรฟ้าร้องดังก็ยังคิดวนเราทำไมเป็นฝนอาจเป็นเพราะพายุพัด
Happy Watch
ดีดำดำดำดีดำดำดำอะอะอะ
เออเออฉันไม่เคยรู้ว่าฟ้าร้องเป็นนักดนตรีที่ดีนะ
ฉันไม่เคยรู้ว่าฟาราเป็นนักดนตรีที่ดีมาก
เห็นไหมพิกเลตตราบใดที่เราอยู่ในบ้านเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลย
อ่ะอ่ะ
ยกเว้นฟ้าแลบ
ฟ้าแลบ
แย่เลย
โธ่นายไม่ต้องกลัวแค่แสงวูบวาบนิดหน่อยพวกนี้หรอกนะ โดยเฉพาะถ้านายอยู่ปลอดภัยในบ้านที่แสนสุขนะ
ฉันว่ามันค่อนข้างอบอุ่นนะ
และเหมาะอย่างยิ่งจะเล่นเกม ตัวแข็งฟ้าแลบ
โอ้ยแย่แล้วมองไม่เห็น
ก็ใช่นะสิเราจะเล่นเกมต้องมืดและต้องทำหน้าตลกตลกตอนอยู่ในความมืดนะแล้วก็พอมีแสงสว่างขึ้นมาปุ๊บแล้วก็แข็ง
หน้านายดูตลกดีนะ
ทำไมไม่ออกมาเล่นกับเราล่ะพิกเลต
ไม่ละฉันอยากจะดูอยู่ตรงนี้ล่ะ
มืดแล้วก็เล่นปั้นหน้า
ด่าพี่ไม่น่ารัก
มันก็คงกลัวไม่ได้หรอกนะถ้ากำลังหัวเราะอยู่น่ะใช่ไหม
พี่ก็เลยทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย เบิร์ดเนี่ยหนุน
โอ้นายลืมทำตัวแข็ง
มีภูแม่เล่นเวฟ
ตัวแข็งฟ้าแลบดูจะเป็นเกมที่สนุกดีนะ บางทีฟ้าแลบอาจจะไม่เลว
พี่ก็เลยชอบค่ะคุณจ๋ากำลังแกะของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้หรือพิงทูส คุณจ๋าดีใจว้าว นั่นดาวเพิ่งวิวาลาสิอาเซียอยากเป็นนักร้องเป็นนักร้องผู้มีที่ได้สอน
Or the thunder. Both! They sound so close by!
เป็นอะไรหรือเปล่ายาย เอ้
ขอ
ย
ภาษาอังกฤษ
Oh, oh, hey.
พี่ สาวแย่งคาถาของราชินีแม่ทุนหัวโดนแย่ง
Now, now, keep silly little No, Grandma. Bibbidi, bobbidi,
เบบี้วอลวิดีโอ กิจกรรม
What you've done? No, give me back my wand. Oh, I need it, you silly old garden gnome. Bibbidi bobbidi boo!
นางฟ้าแม่หัวบนบ้านเป็นไม้แดง
<gasps> Oh, uh-oh. Hello? Hello, hello, Grandma? Oh, oh, I, I'm, I'm sorry. Oh, I didn't mean to hurt you. I just...
So this is how Cinderella did it. What delicious irony. Do you realize what this means, girls?
Yes! No more laundry!
Oh, it means power, riches, revenge.
Oh. I want to be dirty, filthy, stinking rich. Oh, oh, I want a prince of my own. Oh, please, please, no, give it to me, Mother. No, give it to me, Mother.
Girls,
Oh.
first things first. Now, Cinderella, to undo your trickery and take what's rightfully ours, I call upon all the forces of the universe. Bippity boppity boo!